สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เลียมก็จะมากินไข่ลูกเป็ดหรือว่าไข่ ล้างนี่แหละทุกคนมันคือไข่ลูกเป็ดเวียดนามหรือว่าไข่ห้างหัง ก็ยังไม่เคยกินเลยนะแบบ เคยกินนานแล้วแหละ แต่มันเป็นแบบว่าน่ากลัวมากแต่รอบนี้ก็จะกินได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นเขากินแล้วมันน่าอยากกิน แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะทุกคน โอ้โห พอเปิดมาก็เจอละเนี่ย <laughs> หุยหุยมีขนด้วย อุ้ย มีตัวด้วย <coughs> เอาวางไว้ก่อนนะน้องอ่ะเพราะว่า เดี๋ยวเรากินดีกว่า อันที่แกะมาแล้วแหละแต่ว่าเราอยากลองกินนี่ นี่ มีรสชาติเค็มๆจริงๆด้วย แซ่บๆนำกันจ้ะ <laughs> จะกินได้หรือไม่ได้เราก็ยังไม่รู้นะทุกคนก็ อยากกินนะเนาะ มาจ้ะ กินแล้วก็แบบชอบนึกไง เพราะว่าไม่เคยกินมันเจอตัวมันก่อนไง น้ำจิ้มแซ่บมาก ไข่ระยะ2แข็งใจตาย มัน มีเส้นเลือดด้วย เนี่ย แข็งมากเลย กระเทียมโทน มีขนอีกอะ ตัวมันกินได้ไหมอะทุกคน กินได้ไหมทุกคน เขากินกันไหมตัว ไม่กล้ากินมันอ่ะ กินอันนี้ดีกว่า ว้าวทุกคนอันนี้พอได้อยู่นะ เดี๋ยวมีอีกตัวปะเนี่ย ที่ผ่านมาเราเคยสั่งมาทุกคน แล้วเรียมอ่ะ เจอที่มันเป็นเน่าๆอ่ะ แล้วมันก็เลยแบบว่า เลิกกินไปนานมากเลยเพราะว่ามัน นึกอ่ะมันเจอแบบเน่าแล้วมันเหม็น แต่รอบนี้คือดีมาก ลองกินแบบว่า ซดน้ำเนาะ เขาบอกว่าต้องซดน้ำนะมันจะแซ่บมาก อุ้ย คือดีอ่ะ ไม่เอาละ ไม่ซดละ เฮ้ยไม่เอาแล้วทุกคนกลัว คอแข็ง ไปแล้วจ้ะ กินไม่ได้ละ ชักเริ่มแบบ มีความนึกเห็นสำหรับคลิปนี้ก็พอแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า